สวัสดีตอนเช้า พี่น้อง เช้านี้ก็ต้มยำปลานิลนะพี่น้องนะครับนี่ครับสูตรเด็ดครับ หลังจากเราได้ปลามาแล้วเราก็คั่วซอกเกล็ดสะล้างสะอาดล้างในข้างในใส่เสยออกหมดครับ ล้างน้ำเกลือพร้อมพี่น้องเอาเกลือล้างพร้อม เครื่องปรุงเราก็สิ ตำพริก ตะไคร้ใบมะกรูด ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับพี่น้องเราจังเอาปลาลงครับอย่าไปคนนะครับเด้อมันสิคาว สูตรเด็ดเด้อครับนี่ ร้านอาหารนี่ก็อายเด้อครับเพราะว่า เป็นสูตรเด็ดพี่น้อง
ไม่นอนติ
สูตรเด็ดพี่น้องนะร้านอาหารอายเขาไปกินมาหลายทีเลยก็แพ้อยู่ครับ
นี่หยัง
สูตรนี้ก็
เรียบร้อยอยู่แล้วมันก็บ่
จะเปรียบเทียบกับร้านอาหารหลายๆร้านก็ ร้านอาหารอายครับบ่ได้โม้นะครับเรื่องจริงครับสูตร
แรงแรงเฮ็ด
หลังปรุงลงมาแล้วเราก็สิบีบบักนาวใส่ครับ
เฝ้านอน
ใบกะเพราลงครับ
ไปกินหลายอย่างมันตีกันเด้
บีบบักนาวชูรสน้ำปลา
มันไปกินเอ็มร้อยอยู่
เอาบีบบักนาวแล้วมันก็จะน้ำขุ่นๆครับพี่น้องรสเปรี้ยวจักหน่อยแซ่บ บ่คาวครับ เราบ่ได้มักง่ายในการทำกินนะครับเด้อกินแบบสะอาดสะอาดแล้วก็ รสชาติกลมกล่อม รสออกเผ็ดหน่อยนึงพี่น้องถ้าบ่เผ็ดมันก็คาวครับ ยังไปมื้อนำกันเรื่อยๆพี่น้องเด้อตอนสุก ข้าวเช้ามื้อนี้ครับ วันเสาร์ครับ ตอนนี้เราใส่กะเพราเด้อพี่น้องเด้อแต่หากบ่ทันได้ปรุงรสครับ
ปรุงแล้ว
ก็สิปรุงรสอีกรอบนึงพี่น้อง ตอนจะกินครับ กะเพราเนี่ยต้องใส่เยอะๆครับ มันจังหอม
นี่บ่จ้า
ตอนก็พร้อมสิกินนะครับเด้อ นี่ครับ เฮาต้มปลามันก็สิบ่เปื่อยเกินไป เพราะว่าเฮาบ่ได้คนมันพี่น้อง เป็นสูตรเด้อครับเด้อ เนื้อปลามันจะขาวจานผ่านมองเด้อพี่น้อง เนื้อปลามันจะขาวครับ รสเข้มข้นพี่น้อง
ใส่ข่าอ่อน แล้วก็ตอนข่า อ่อนจ้ะ
ตอนก็พร้อมจะกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ สีสันพี่น้อง ลองดูครับ น้ำเข้มข้นเด้อครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำกันครับ มื้อนี้อาหารบ่หลากหลายครับ มื้อนี้ก็เฮาจะกินอาหารจานเดียวครับ ต้มยำพี่น้อง นี่นะครับ สูตรเด็ดครับ ต้มยำปลานิลนะครับ นี่ครับ ปลานิลปลาซีพีเด้อครับเด้อ แต่ปลาเลี้ยงบ้านๆ นี่ก็ มันก็บ่ค่อยสะอาดปานใด เพราะว่าน้ำบ่ถ่ายเทครับ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ อาหารจานเดียวนะครับเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ กินข้าวสอนเหมือนกันครับ <coughs> แซ่บๆครับต้มยำปลาครับ ปลานิ่งกับตัวใหญ่เลยครับเด้อตัวละโลครับ จาด เมื่อกี้มาจาด
บ่ฮอด
<coughs> สมัครกะเพราแล้วครับเด้อ <coughs> มันเฮือนออกดังครับกะเพราพี่น้อง สูตรนี้มันสิบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อสูตร เราต้องล้างปลาให้มันสะอาด คั่วปลาแล้วเราก็ล้างปลาด้วยเกลือด้วยครับเด้อ <coughs> ล้างในท้องมันดำๆล้างให้มันขาวพี่น้อง ข่าอ่อนครับข่าอ่อน กินข้าวเช้าแล้วก็จะไปตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ตัดหญ้า เมื่อคืนนี่ก็ฝนก็รินอยู่ข้าวหนึ่ง ไปตัดหญ้าอยู่หน้าพุ่นนะครับ เช้านี้ขอกินอาหารจานเดียวก่อนนะครับเด้อ ง่ายๆ กะเพรานี้จะถิ่มนะครับเด้อกะเพราเนี่ยเป็นยาเลย สมุนไพรนะครับเป็นยา
อืม บรรยากาศ ฟังก่อน สดแต่น้ำตอนท่านกิน ไม่ค่อยเห็น แต่เห็นตอน
สูตรนี้สูตรเด็ดนะครับเด้อสูตรเด็ดนะครับ แซ่บกว่าร้านอาหารนะครับ เมื่อคืนรินอยู่ของบ่แฮงปานใดเนาะ แม่นบ่ น้ำก็ไหลอยู่แม่นบ่ น้ำก็ไหลอยู่ แต่ว่าหังบ่ถือขั้นว่าแรงปานใด เพราะดินชุ่มๆ นะ ดินทุ่งนา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ พามาชมบรรยากาศกินข้าวเช้าอาหารจานเดียวครับ ต้มยำรสเด็ดพี่น้อง ปลานิล ปลาซีพีพี่น้อง เฮาเฮ็ดนี่สิบ่คาวครับ รสชาติกลมกล่อมครับ กะบ่ได้โม้เด้อครับเด้อ ถ้าเปรียบเทียบร้านอาหารบางร้านก็สู้เฮาบ่ได้ครับ เคยเฮ็ดกินอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้สูตรเด็ดเด้อครับ ได้เฮ็ดหม่องใดก็ลูกค้าติดใจแล้วก็ผู้เข้ามารับประทานร่วมก็ติดใจครับ บ่ได้โม้เด้อครับเด้อ บ่แม่นสำหรับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ไปแล้วครับ